เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรของเองวะเนี่ย
พี่บ้าไปแล้วเนี่ย
บ้าอะไรเองอะไรเนี่ย
เนี่ยกีตาร์งบหกพันได้ fret สแตนเลสเนี่ยพี่
บ้าเองเนี่ยมันขี้โม้ไอ้ปาล์ม
พี่ผมไม่ได้โม้นี่กีตาร์ใหม่จากทาง Gusta นะฮะ
อุ้ย
ฮาเร็วเฮ้ย
หาเอ้ยอะไรวะ
ฮาเร็วเฮ้ย
หาเร็วเหรอถูกแล้วไหนวะ
ถูกแล้วกีตาร์บาจี้ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมเหรอ
มันฮาแล้วเฮ้ยฮาเร็ว
เฮ้ย อะไรของเองนักหนามันดียังไงสิ
นี่อะพี่ตัวนี้งบหกพัน
เฮ้ยเหรอ
อืมได้ fret สแตนเลสคอ roasted maple อีกต่างหาก
เฮ้ย
แล้วเป็นคอเคลือบนะฮะยังไม่หมดนะฮะมีตัดคออีกต่างหาก
ยังไงสิ ฮะมีฟังก์ชันนี้ตัดคอยด้วย
บ้าบอ
ไม่ถึงหกพัน
หกพันทอนสิบบาท bridge tremolo
นะ
นี่ยกยักยกยักยก
แล้วมันมีสีเดียวหรือเปล่า
โอ้ยมีสามสีเลยนี่จะเป็น Seabird นะฮะ
อ๋อเหรอ
นี่ Seabird แหมเป็นไงก็จะมีอ่า
อ่า
Rock Bird
เฮ้ย
Rock Bird จะเป็นสีดำๆหน่อยแล้วก็ Desert Bird
เฮ้ย
Desert Bird จะเป็นออกส้มๆหน่อยสำหรับคนแบบชอบแบบว่าทะเลทรายอย่างนี้เราลองไปดูได้เลย metallic นะฮะ
อ่าทะเลทรายมาแล้ว อ๋อ นี่คือ metallic นะ เฮ้ย
สี metallic
เฮ้ยเจ๋ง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 
ดูงานซะก่อน
เฮ้ยนี่ไม่น่าเชื่อนะว่ากีตาร์ไม่ถึงหกพันเดี๋ยวนี้นี่ได้เป็น fret สแตนเลสและเป็นคอเผาด้วยนะ
แถมตัดคอได้ยังไง
โอ้ตัดคอยได้ด้วย
บ้าบอ
โคตรอย่างคุ้มเลยมาลองได้ที่ไหนสิ
มาลองได้ที่ Music Arms ทุกสาขาเลยนะ
Music Arms.
เออโอเคโอเคโอเคเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วชื่นชมต่อไปปะ
เจอกันครับพี่
อ๋อ เออ